สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู่ผู้สู่คนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนมืด วันจันทร์ที่3 พฤศจิกายน 2568มาเบิ่งมื้อวันศุกร์ที่31เลขมันออกกัน เลขบนออก725เลขล่าง37พี่น้อง มื้อวันพุธก็ออก25ล่าง มื้อวันศุกร์ก็ยังมาออก25บนอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ นี่ มื้อวันพุธ25ล่าง บาดนี้ แล่นขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ25เห็นบ่ มื้อวันศุกร์ เลขออกตัวเก่าตัวเดิม ของเซียนมืดบัดเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะเขาตะเลขวิ่งเลขวิ่ง6กับ5กับ6เขาตัวเน้นอยู่พี่น้องนี่ เลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่ เป็นเน้นหานะพี่น้อง เน้นหาเขาตัวเน้นเขาตัวเด่นอยู่ บาดนี้เลข3ตัวบัดพี่25 2กันว่าอยู่หลักร้อยพี่เห็นบ่ พี่25 251เห็นบ่ เป็นตัวเน้นซ้ำหาหนึ่ง เลขมันออกตัวเก่าตัวเหลื่อมเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย251เอา จับคู่ว่าเขาแต่ว่าเลขวิ่งเขาหาเขาตัวเน้นอยู่ได้พี่น้องเด้อ เลขวิ่งเขาตัวเน้นอยู่เฮามาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ มายาวลาวพัฒนาต่อเฮา รัฐบาลไทยมัน ได้ยากเนาะพี่น้องเนาะกินยาก ก็ไปคักอุบาทอุเบียไว้รัฐบาลไทยก็เลย ไปจนไปสูงสุดจนฮอดปลายย่างเว้ย87 98ไปจังสัน ไปสูงลิ่วเลย ไปคักไปแน่ ซื้อ85ออก87 92 93บ่ซื้อจักบาทพี่น้อง42วันนั้นบาทเดียวก็บ่ซื้อ โอ้ยขายล้านกับบ่ได้ บ่มีเข่าขี้ใส่ดอกเด้อมีหอดขายล้านพี่น้องเอ้ย บ่มีเข่าขี้ใส่ดอกบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เอา มักล้านน้อยล้านใหญ่พี่น้องเอ้ย พวน มีหอดล้านเขาดอมันเป็นในล้านเขาดอ มันสิบ่ได้ใส่ทั้งใส่ข้าวเจ้าบ่ได้บ่ล้านเขาดอนี่ ใส่ข้าวอย่างอื่นบ่ได้บ่ ใส่ได้แต่ข้าวดอบ่ วิ่ง3กับ4แล้วพี่น้องเด้อวิ่ง3กับ4เพิ่นเน้น3คือเก่าแล้วพี่น้องเด้อ เอาบ่แม่นเน้น3คือเก่าว่ามันนึงเน้น5วันนี้เน้น3 4กับ3 3กับ4เน้นที่3 8 9 0 38 39 30 48 49 40 เลขสามตัว 7 3 8 9 4 9 ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ 38 49 มันสิเน้นจังซี่ งวดที่แล้วเน้นติด 5 หมด แสดงว่างวดนี้เน้นทั้งติด 3 ติด 4 บ่มั่นใจเท่าใด วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกา 2568 งวดแรกของเดือนพฤศจิกา ลาวเซียนมืด บนล่างวิ่ง 3 กับ 4 เน้นที่ 3 รอง 4 เลขติดเลขประกบ 890 จับคู่บนล่าง 38 39 30 48 49 40 สามตัว 738 494 เน้นที่ 38 49 งวดนี้มั่นใจ 50 50 เพิ่นว่าเนาะพี่น้อง เว้าตามเพิ่นเด้อ เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นเน้น เพิ่นมัก 5 หลาย เพิ่นเน้นติด 5 หมด เห็นบ่ มันมาออก 25 พี้ 25 ถ้าพี่น้องอยาก 94 49 ก็มีแล้วเนาะพี่น้อง ก็สิมีเหลือแต่ 99 ตัว กับ 78 87 หรือสิมาตามรัฐบาลไทยอยู่บ่ 38 ก็มีล่ะ 73 ล่ะ มันออก 37 เนาะพี่น้องเนาะ เอา มักตัวใดซอยเอาเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอตามนี้ครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้อง ขอบคุณเซียนมืดหลายๆ ครับผม ที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆ ปังๆ กัน มื้อวานนี่ก็แม่นรับรัฐบาลไทย มื้ออื่นวันจันทร์ก็ยาวลาวพัฒนากันต่อพี่น้อง เอา โชคหมานกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ พี่น้องเฮาก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่านั้นล่ะ บ่ได้ขอสามขอสี่ดอกเนาะ สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม